เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้าน พร้อมที่ดินให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ พื้นที่กว้างมากเลยครับ ราคาก็ถูกด้วย สี่ไร่นะครับโฉนดครุฑแดง ติดถนนลาดยางด้วยนะครับแปลงนี้ติดถนนลาดยาง ขายเพียง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ น้ำไฟพร้อมครับ น้ำไฟสะดวก ฟรีค่าโอนครับ สี่ไร่นะครับ พร้อมบ้านติดถนนลาดยาง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทครับ ราคานี้ทำเลติดลาดยางอย่างนี้นะครับ แทบจะหาไม่ได้นะครับ สุดคุ้มครับ เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้าน พื้นที่กว้างๆทำบ้านไร่บ้านสวนครับ ปลูกสวนผลไม้ทำนาก็ได้ครับ หรือว่าอยู่อาศัยยามเกษียณเหมาะเลย ในพื้นที่มีบ้านสามหลังตามรูปเนี่ยครับอ๋อปรับปรุงรีโนเวทอยู่อาศัยกันได้ หรือจะปลูกใหม่แล้วอันนี้ไปทำบ้านพักคนงานโรงเก็บของก็ได้นะครับ ถนนลาดยางกว้างถึง สี่สิบ เมตร มีประตูและมีรั้วรอบครับ เป็นรั้วเมทัลชีทล้อมรอบแล้วครับ ในรัศมีพื้นที่หนึ่งไร่ครับ แต่ที่เหลือด้านหลังก็เป็นพื้นที่ว่างครับ ไปทำสวนทำนาได้ ดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์ครับ ต้นไม้เขียวขจีชอุ่มชุ่มชื่นนะครับ ราคาสุดคุ้มอย่างเงี้ยนะครับ พื้นที่แปลงทั้งหมดถมหนึ่งไร่ครับ ตรงช่วงที่ปลูกบ้าน บ้านมีสามหลังครับ หลังที่หนึ่ง สองห้องนอน หนึ่งห้องโถง หลังที่สอง หนึ่งห้องนอน และหลังที่สามก็หนึ่งห้องนอนเช่นเดียวกันครับ ตัวบ้านมีห้องน้ำอยู่ระหว่างบ้านทั้งสามหลังครับ ก็คือห้องน้ำด้านนอกนั่นเองครับ ห้องน้ำด้านนอก พอสามารถต่อเติมกันภายหลังได้ มีพื้นที่ปลูกพืชผักสวนครัวแน่นอนครับ พื้นที่เหลือต้องเยอะครับ สามไร่สี่ไร่นะครับ เฉพาะพื้นที่ที่ถมแล้วก็หนึ่งไร่แล้ว พื้นที่ว่างเปล่าอีกสามไร่ ไฟฟ้าประปาครบ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่วังบาดาลกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ห่างจากตัวเมืองแค่ ยี่สิบ กิโล ใกล้วัดและโรงเรียนหนองศรีวิชัย สอง กิโลเท่านั้นเองครับ ลูกหลานไปเรียนกันได้ใกล้ๆ ห่างถนน สามศูนย์สี่ เข้ามา สิบเก้า กิโลเมตรครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ